ได้เป็นแฟนอยู่ได้บ่ โอ้ละนอลูกบ่ลอแค่เป็นฟอได้บ่นอนอ Baby I love you หัวใจอายมันเรียกร้อง ดังข้างในว่าโตดีโด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ก็อยู่กับมิจอยนะครับ
กับสุพิษไทย
นี้มิจอยก็จะพาทุกคนไปดู โรงเรียนเดิมที่มิจอยเคยเรียนนะ มิจอยจบป .6 ที่โรงเรียนนี้แหละ เห็นดีๆขึ้นว่า ขึ้นมา เราก็จะไปดูกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้ย
<laughs> ขายก๋วยเตี๋ยวค่ะ แล้วก็ขายขนมด้วยค่ะ แวะมาซื้อกันได้นะคะ นี่ก็มา เข้ามาในโรงเรียนแล้วนะคะ นี่ก็เป็นคุณครูค่ะ คุณครูคะสวัสดีค่ะ <laughs> คุณครูกำลัง ทาสีใหม่ค่ะ ครูเป็นครูศิลปะนะคะ ผลงานทุกอย่างคือของท่านหมดเลยค่ะ
ก็ได้เข้ามาในโรงเรียนแล้วนะคะ ก็มา นั่งดูดน้ำแดงอยู่นะคะ กำลังเดินไปสนามตะกร้อนะคะ อันนี้คือสนามตะกร้อนะคะ ที่มิจอยชอบแบบชอบมาเตะ อยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้แหละค่ะ นี่นะคะ สนามตะกร้อ อันนี้เป็นอาคารที่สร้างใหม่นะคะ สีชมพูหวานแหวว อาคารที่มิจอย เกือบโดนขาเขา อันนี้ลงมานะคะ เพราะว่าแต่ก่อนมันก็จะเป็นปลวกหน่อยจักหน่อยนะคะ
ขาเขาหลูลงมาใส่หัวมิจอยค่ะ สมัยมิจอยอยู่ป.ใดบุป.5 ป.6นี่
เป็นถังขยะนะคะ
ใช่น้ำไปแล้ว
ถ่ายน้ำได้บ่ล่ะถ่ายน้ำได้บ่ล่ะ บ่เนี่ยบ่เนี่ยบ่เนี่ย บ่เนี่ย บ่เนี่ยนี่
ปีแม่ง
สุกวางเนื้อ
เล่นบอลมึงเล่นคนมา
ซ้อมอหย่างกีฬากลุ่มบ่
กีฬาต่อ
บอกให้มานั่งเขียนอยู่พี่ เร็ว
ยับไปยับไปเลย
ๆเร็วๆกูอยากไปได้บ้านทั้งมึงอยากมา
ไปโหลดเรียนพวกคนที่นั่งอยู่นี่แหละ เรียนยับไปทำมันโหลด
มึงไม่อยากมึงไม่อยากมึงคือพวกสิงกันหลดนี่
มีสาวๆชุดเนตรนารีกำลังแอบมองนะคะ อยู่ข้างบนนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ สาวๆ
เอามานี่เอามานี่ ใส่ เอาอีหยังใส่เอามาอธิบายให้ฟังด้วยนะเอาสิบอกคือมา
เคยอ่านบ่ถึงแล้วบ้านผมเคยอ่านหรอ
แดรี่ เอาอ่านทำไมอ่ะ
โอ้ก็อ่านที่ของว่าหรอ
เอามาเลยสิสอนมาเลยสิสอน อ่านอ่านอ่านก่อนอ่านก่อน
อ่านที่หลัง เฮ้ยอ่านเนี่ย
ไป เพื่ออย่าง
ไปแล้ว อาคารเรียนนะคะ ทาสีใหม่เป็นสีชมพูหวานแหวว เป็นห้องพยาบาลนะคะ ตรงนี้แหละ อันนี้ห้องสมุดนะคะ อันนี้ก็เป็นที่แปรงฟัน
เงินที่ฟันแข็งแรงค่ะแปรงฟันทุกวัน แปรงที่
ต้องแปรงฟันทุกมือเด้อ อันนี้เป็นสวน
นี่ก็จะเป็นห้องน้ำ
อันนี้คือห้องน้ำนะคะ ที่แบบว่าแต่ก่อนเราก็จะชอบมาเข้าตรงนี้แหละค่ะ แต่ว่าไม่เข้าไปในห้องน้ำนะคะ จะอยู่ข้างนอกข้างหลัง
แบบงานศิลปะคือของคุณครูที่แบบมันทำอยู่ข้างนอกนะคะ ที่แบบก่อนที่เราเข้ามา คือมันเป็นคนทำหมดเลย
ปูกระเบื้องใหม่หมดเลยนะคะ แต่ก่อนก็จะเป็นปูนเป็น อันนี้ห้องพยาบาลนะคะอันนี้ห้องเด็กน้อย อนุบาลอะไรคะเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน แต่ก่อนตรงนี้เป็นแม่บ้านนะคะ เคยเล่นไหมที่แบบมันจะเป็น แม่อย่างกับคือมือ
แม่บ้าน
เออ แม่หนึ่งแม่สองถึงแม่12หรือเปล่า
เขาก็เอาออกเลย
ปูกระเบื้องหมดเลยค่ะ ตรงนี้ อันนี้ก็เด็กๆนะคะ อันนี้คือสนามฟุตบอลค่ะ อันนี้คือน้องหมานะคะ
ก็เป็นโรงอาหารนะคะทุกคน เราจะไปชมแม่ครัว
อันนี้คือน้องหมา
อันนี้คือ เลือกตั้งนะคะ
โปรดเลือกเบอร์1นะคะ
ไร สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้แม่ครัวโรงเรียนบ้านแสงนะคะ <laughs> แม่ครัวของเราสวยไหมคะเนี่ย
สวยค่ะ
เงี้ย
<laughs>
คือไม่ใส่เด็ด นะมาอย่าง
มารีวิวแม่ครัว
แง่เฮ้
ทำกับข้าวอร่อยมากเลยนะคะ
เนี่ย
สุดๆไปเลยค่ะ
นะ
นี่เป็นที่ล้างถาดนะคะ ตรงนี้เป็นถาด
เมื่อก่อนมิจอยกินแบบนี้นะคะเอาข้าวใส่ตรงนี้เอากับใส่ตรงนี้แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกผลไม้แล้วอันนี้เอาน้ำไข่พะโล้ใส่ค่ะ ไม่รู้เพื่ออะไร
นี่คือสนามเด็กเล่นนะคะ ก็ มีชิงช้ามี อะไรบ้าง
ตามมาตามมา
I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ โอ้ละนอลูกบ่ลอแค่เป็นฟอได้บ่นอนอ Baby I love you หัวใจอายมันเรียกร้อง ข้างในว่าโดดีดงและดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโทะลงทงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนต์หาลังเถือกะมงเทงโมเทง
แต่ที่พอเพียง
มีแต่ สวยๆนะคะ เป็นพวกพืชพวกดอกไม้ ต้นไม้เยอะแยะเลย ส่องกระจกเบาๆ
นะคะคือโรงเรียนก็เลี้ยงไก่ด้วย
ว้าว
โอ้ยร้องอะไรร้องทำไมลูก ก็นี่นะคะ อ้าวอันนี้ไม่มีอะไรมีแต่ไข่โอ้เป็นตาแสบแท้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็ฝากทุกคนช่วยติดตามมิจอยด้วยนะคะช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็ อะไรวะลืมนั่นแหละ บ๊ายบายค่ะ